ก็สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับลมอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้ลมอยู่กลางป่าเลยฮะ ที่ไหนสักที่นึงแหละ ลมจำชื่อไม่ได้ รู้แต่ว่าขับรถมาแบบ2 ชั่วโมงนะฮะ เพื่อที่จะมาหาเห็ด เดี๋ยวเราจะไปดูว่าจะมีเห็ดอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราไม่เจอเห็ดก็ถือว่าพาทุกคนมาเที่ยวแล้วกันนะครับ หนีไวรัสเข้าป่ากันนะครับ วันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยนะฮะ แล้วสังเกตนี่มี คนมาก่อนเราแล้วนะฮะ2 คันนะครับรถเขาแบบ ดูใหญ่และแข็งแรงมากนะฮะ นี่ครับ วันนี้เราตั้งใจจะมาหาเห็ดมอเรลนะครับ เราไม่รู้ว่าจะเจอไหม แต่ตอนนี้ขึ้นเนินนะฮะ แล้วก็เรามาในโซนที่มันเหมือนว่ามันเคยเกิดไฟป่ามาแล้วนะฮะ เขาบอกว่าถ้ามันบริเวณไหน ที่มีไฟป่านะครับ เห็ดมอเรลจะขึ้น เดี๋ยวเราจะไปลองตามหาดูว่า เราจะเจอ บ้างไหมนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็น ต้นสนที่โดน ไฟไหม้นะครับ แต่ตรงยอดเขาก็เริ่ม เขียวแล้วนะครับ แต่ตรงโคนเขาก็เหมือนแบบ ไฟไหม้อะไรเงี้ยฮะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับ อากาศก็ประมาณ 28 องศานะครับ แต่บนเขานี่ก็จะอากาศเย็นลงมานิดนึงนะฮะ อยู่ประมาณสัก 20-21 นะฮะตอนนี้ ก็จะ เย็นๆกำลังดีนะฮะ แต่ตอนนี้เดินขึ้นมาได้ประมาณ 100 เมตรมั้ง หอบแล้ว โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราเดินกันต่อ เดี๋ยวเราจะหาเห็ด ให้เจอ ถ้าไม่เจอ เราก็ไม่เจอครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวลมพาไปดูบรรยากาศสวยๆกลางป่ากัน ไปครับ เนี่ยครับเราเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ สังเกตจะมี ทางรถนะครับ เหมือนเป็นรถวิบากนะครับ เขาขับขึ้นมาด้านบนกันนะฮะ ตอนนี้ลมก็ ค่อนข้างแรงนะฮะ ได้ยินเสียงลม แรงเลย ตอนนี้เราอยู่ บน ยอดเขาแล้วนะฮะ บรรยากาศข้างบนนี้แบบ สวยมากนะครับ เนี่ยครับ ถ้า ไฟไม่ไหม้ก็คงจะ ไฟมัน ถ้าไฟไม่ไหม้ต้นไม้ก็คงจะสวยกว่านี้นะฮะ เนี่ยครับ แต่ตรงนี้ก็ ทำให้เราได้มองเห็น ท้องฟ้าชัดขึ้นนะฮะ เพราะว่าไม่มี ต้นไม้บัง โอเค เดี๋ยวเราเดิน กันไปเรื่อยๆนะครับ ท้องฟ้าสวยมากวันนี้ ก็จะมีนก เสียงลมเสียงนกนะฮะ แล้วก็จะมี ต้นไม้แบบนี้ขึ้นนะฮะลมไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ แต่แบบกำลังแบบงามเลย อู้มันไหม้แบบ ไฟไหม้ขึ้นไปแบบสูงมากเลยบนยอดเขานู่น นี่ก็เป็นเห็ด ที่เราเจอนะครับแต่ ลมไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะเขี่ยดูนิดนึง เนี่ยครับ มันขึ้นแบบเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่มันกำลังดันแบบ ใบสนขึ้นมานะฮะ เต็มไปหมดเลยตรงเนี้ย แต่ไม่รู้ว่ามัน คือเห็ดอะไร เราไม่กล้านะฮะไม่รู้เราก็ไม่เก็บเหมือนเดิมนะครับ แต่ตรงนี้แบบ เยอะมากเลย ถ้ากินได้นี่คงจะไม่เหลือนะ โอ้ มันมีเยอะขนาดนี้เนี่ย <laughs> ทำไมไม่เป็นเห็ดที่เราตามหา โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปตามหา ต่อ เนี่ยครับ พอเราเดินขึ้นมาสักพักตรงนี้แบบว่า ดอกไม้สวยมากนะฮะ ซึ่ง ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะ หน้าตาคล้ายๆแบบ ดอกทานตะวันนะครับผม เนี่ยครับสีเหลืองสวยดีจังเลย ตรงนี้แบบ สวยมากนะฮะนี่ ตรงนี้ เหลืองแบบ เหมือนมีคนเอามาปลูกไว้อะ สวยมากเลยเป็นแบบกอกอกอเป็นพุ่ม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 เลยนะฮะ ตรงนี้ยิ่งสวยนะฮะนี่ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆ นี่ครับ สวยไหม สวยมากเลย นี่ครับ นี่ก็สวย นี่ครับ นี่บรรยากาศตอนนี้ บนเนินเขา เป็นเขา ตรงนู้นถ้า กล้องไม่รู้จะเห็นเปล่านะจะเป็นเลคนะครับตรงนู้น น้ำตรงนู้น ตรงก็จะเป็น ภูเขาที่หิมะยัง ปกคลุมอยู่บ้างนะยังละลายไม่หมดนะครับ นี่ฮะไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะครับ มันขึ้นตรงต้นสนที่โดนไฟไหม้นะ นี่ครับ นี่ก็ ขึ้นมานะฮะ นี่ ตรงนี้เป็นแบบ ต้นหญ้านะครับ ต้นหญ้าแดงๆนี่ครับ ถ้ามองก็จะคิดว่าเหมือนมันแห้ง กำลังจะตายแต่ที่จริงไม่ใช่นะมันเป็นสีของมันเองนะครับนี่แล้วมันมีดอกด้วยดอกเล็กๆเนี่ยครับ ก็ขึ้นปกคลุมตรงนี้เลย โซนนี้เลยนะเนี่ยแดงๆเนี่ยครับ ไปตรงนู้น มันก็จะตัดกับ สีเขียวนะฮะ ลมให้ดูต้นนี้ฮะ คือแบบต้นใหญ่แต่โดนไฟไหม้นะครับแล้วก็จะมีเห็ด อะไรไม่รู้นะ ขึ้นแบบโอ้ยเป็นจุดๆๆๆแต่ไม่หมดเลยไม่ลมไม่รู้ว่ากล้องจะซูมเห็นหรือเปล่านะฮะ เนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ย เนี่ยครับ ขึ้นเต็มต้นเลยเนี่ยครับเริ่มมีตอเล็กๆเล็กๆแล้วขึ้นไปด้านบนนั่นแบบเต็มไปหมดเลยนะครับ เห็นไหม นี่ครับขึ้นแบบ เต็มไปหมดเลย ลมไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะฮะ ถ้าใครรู้นะครับ คอมเมนต์บอกลมนิดนึงนะฮะโอ้ยมันขึ้นไป เยอะเลย โอเคเดี๋ยวลมซูมให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม เนี่ยครับเป็นจุดๆๆๆนี่คือเห็ดทั้งนั้นเลยนะ บนยอดนู้นเนี่ยครับ อันนี้คือต้นสนที่โดนไฟไหม้นะครับ นี่เป็น เฟิร์นนะใช่ไหม เป็นมอสเป็นเฟิร์นนะฮะ ที่ติดอยู่กับต้นสนช่วง หน้าหนาวนะฮะ แต่อันนี้แบบ ถ้าเรามองด้วยสายตาคิดว่าจะแบบจะต้องนุ่มๆแน่เลยจริงๆแบบแข็งนะฮะ เหมือนฝอยเลยอะ คือมันแห้งนะฮะ เหมือนฝอยนะ แต่คือเขาสวยมากนะครับเวลาอยู่กับ ต้นสน เนี่ยฮะ แต่เหมือนฝอยเลย เนี่ยครับ เนี่ยฮะ <laughs> เราคิดว่ามันจะนิ่มไม่นิ่มนะครับ ให้ฟังเสียงด้วย <laughs> นี่เราได้ยินเสียงมอไซค์มาแล้วเนี่ยรถวิบากที่เขาขับกันฮะ
เดี๋ยวนี่เอาพอเข้า
<laughs> เสียงรถแรงรถแรงนะฮะมี2คันนะฮะ โอ้ย 2-3 คันคือเขาเป็นแก๊งเลยนะฮะ น้ำมันนะ <laughs> Last one แล้ว <laughs> โอ้รถแรงรถแรงรถแรง
ไม่
นี่คือทางที่เราขับเข้ามาฮะ ยังมี น้ำแข็งอยู่เลยนะบางจุดก็ยังละลายไม่หมดนะฮะ นี่คือ ก็สรุปว่านะครับทริปหาเห็ดของเราทริปนี้ไม่เจอเห็ดเลยนะฮะ คือเจอเห็ด อะไรไม่รู้นะเราไม่รู้จักแต่เห็ดที่เราตั้งใจมาหาก็คือเห็ดมอเรลนะฮะ ก็คือ อีกแล้วครับก็คือเรายังไม่เจอ เราพลาด ก็คือต้องเดี๋ยวคงต้องหาที่ต่อไปนะว่า เห็ดมอเรลหาค่อนข้างยากฮะ เราก็เลยจะเปลี่ยนบรรยากาศ มาพาทุกคนมาดู lake แล้วกันนะครับเป็น เหมือนคล้ายๆบึงอ่ะ ตอนนี้แบบมีรถมาจอดก็ค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็มีคนมาตกปลาด้วยอะไรด้วยนะฮะ แล้วก็มีคนเหมือนเอา เรือ ไปล่องตรงกลางแล้วก็ตอนนี้อากาศดีมากน้ำในเลคนี่แบบมันสะท้อนสีของ ท้องฟ้านะสีแบบออก ฟ้าฟ้ามองไกลๆนี่แบบแล้วตอนนี้แบบมีลมนะสวยมากตอนนี้ค่อนข้างสวยนะฮะ คือเราวนหาทางเข้าอ่ะนานมากเลย ก็ยัง social distancing อยู่นะครับเพราะว่าหลังสังเกตรถแต่ละคันเขาก็จะจอด ห่างๆกันนะฮะเว้นระยะเวลาเขาคุยกันเขาก็จะ แบบยืนไกลๆคุยกันอะไรเงี้ยฮะ
มันเดินใกล้ตรงนั้นไงก็เลย
เนี่ยครับก็จะมีรถจอดอยู่สอง ฝั่ง แล้วตรงนี้โอเค
เออน่ามาเล่นน้ำ
เดี๋ยวเราพาทุกคน
กว้างมากเลย
ไป ดูเลค เย็นๆบรรยากาศสวยๆนะฮะก็มีนี่รถคันนี้มาแบบ เหมือนแบบกางเต็นท์มีเต็นท์อยู่ด้านบนนะฮะ โอเค นี่คือบรรยากาศ สวยๆเลยแล้วกันเปลี่ยนบรรยากาศจากเดินป่าไฟไหม้เมื่อกี้เปลี่ยนมาเดินลุยน้ำเลย เนี่ยครับแล้วด้านบน เรายังจะเห็น หิมะปกคลุมอยู่นะฮะ นี่ครับหิมะปกคลุมอยู่นี่ยังมีหิมะอยู่นะฮะ โอ้โอเคนะฮะ คือตอนนี้ลมแรง ลมแรงแล้วแบบใช้ได้เลยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปสัมผัสน้ำนะว่า จะเย็นขนาดไหนนะ นี่ครับมีเด็กๆน้องๆเขากำลังเล่นน้ำสนุกสนานนะนู่น เนี่ยครับ เฮ้ยคือวันนี้แบบสวยสวยมากนะฮะ โอเค มาสัมผัสน้ำ มันมีหญ้าด้วยนะ โอ้ย ก็ค่อนข้างเย็นนะฮะ น้ำค่อนข้างเย็น สนุกสนุกสนุกนะฮะ เราน่าไปเล่นมากนะฮะ เย็นนะแล้ว ต้นไม้ตรงนู้นก็สวยนะนี่ก็ค่อนข้างเย็นนะฮะ นี่มีรถกางเต็นท์อยู่ตรงนี้เลยนะฮะสวยมากเลย โอเคน่าจะมีหอยนะแต่สังเกต หาดตรงนี้เป็นหาดเหมือนก้อนกรวดนะฮะแบบก้อนหินเล็กๆๆๆเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่น้ำนี่แบบใสมาก ใสแล้วสะท้อนกับท้องฟ้าได้แบบอุ้ยสวยอะ แล้วแบบลมแรงนะฮะสังเกต ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นแรงลมพัดน้ำนะฮะเป็นคลื่นเลยนะครับ นี่ครับคนก็ไปนั่งชิลๆบนเรือแคนูกันนะครับ เนี่ยครับคือรถตู้คันนี้แบบเจ๋งมากเลยมันสามารถยกหลังคาขึ้นมาได้นะฮะแล้วก็เหมือนแบบเป็น เต็นท์ทำเป็นเต็นท์เป็นที่นอนได้ฮะ อันนี้แบบเจ๋งเลยอ่ะ อันนี้เหมือนเจ้าของรถเขากำลังถ่ายอยู่นะฮะ ดูแบบเฮ้ยเจ๋ง แน่นอนมากสวย สุดยอด ครับอันนี้เป็นรถที่เขาลากเรือนะฮะ ลากเรือลงมา เขาก็จะเอาเรือลงไปในเลคนี่ครับเพื่อที่จะไปขับนะครับ คิดว่ามันน่าจะไปไกลไปถึงนู่นนะฮะ ไกลมากนะฮะ นี่ไม้นะเหมือนเขากวางเลย <laughs> เอาใส่หัวเลย <laughs> เอากลับไปด้วยไหม <laughs> นี่กวางนะกวาง <laughs> ก็จบคลิปนี้นะครับผมไปกับบรรยากาศวิวสวยๆท้องฟ้าสวยๆกับอากาศดีๆวันนี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบายครับ